วันนี้เวลา 9 นาฬิกาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จออกณอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน ทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์ศูนย์ศัลยกรรมและการผ่าตัดผ่านลำกล้อง เพื่อวางยาสลบให้กับคุณฟ้าแจ่มสุนัขทรงเลี้ยงในพระองค์สายพันธุ์อลาสกันมาลามิวท์เพศผู้อายุ 9 ปีเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกไขมันบริเวณลำตัว ในการนี้ทรงเตรียมอุปกรณ์และเครื่องมือทางการสัตวแพทย์สำหรับทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ เสร็จแล้วทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดและทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด จากนั้นทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพอย่างใกล้ชิดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของคุณฟ้าแจ่มระหว่างการผ่าตัดให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับเนื้องอกไขมันในสุนัขพบได้ในสุนัขทุกสายพันธุ์ที่มีอายุช่วงวัยกลางถึงวัยชราเนื้องอกชนิดนี้เป็นชนิดไม่ร้ายแรงจะพบในสุนัขอ้วนหรือมีไขมันมากกว่าปกติบริเวณที่เกิดคือชั้นใต้ผิวหนังของสุนัขจะมีลักษณะเป็นก้อนกลมหรือรีและมีอัตราการโตช้าไม่ลุกลามไปยังอวัยวะอื่นแต่หากเจ้าของสุนัขปล่อยทิ้งไว้จนมีขนาดใหญ่จะทำให้สุนัขรู้สึกอึดอัดเคลื่อนไหวลำบากหรือเป็นแผลบริเวณก้อนเนื้องอก หากพบความผิดปกติดังกล่าวควรนำสุนัขไปพบสัตวแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยอย่างละเอียดเมื่อรักษาโดยการผ่าตัดนำก้อนเนื้อออกจะทำให้สุนัขมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น